อีกหนึ่งข่าวครับเป็นข่าวที่เกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนครับที่ศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกกองกำลังผาเมืองนะครับได้ใช้อากาศยานรับผู้ป่วยจากแม่ฮ่องสอนนะครับส่งรักษาตัวที่โรงพยาบาลมหาราชจังหวัดเชียงใหม่ครับหลังประสบอุบัติเหตุขับมอเตอร์ไซค์ชนกับรถบรรทุกครับ คุณผู้ชมครับทีมแพทย์ฉุกเฉินโรงพยาบาลแม่สะเรียงอำเภอแม่สะเรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับทำการช่วยเหลือเคลื่อนย้ายผู้ป่วยฉุกเฉินซึ่งเป็นชายอายุ 39 ปีครับชื่อนายเสาคำอาศัยอยู่บ้านเลขที่ 141 หมู่ที่ 7 ตำบลแม่ลาหลวงอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนครับซึ่งได้ประสบอุบัติเหตุนะครับขับรถจักรยานยนต์ชนกับรถบรรทุก 10 ล้ออาการสาหัสครับและได้เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลแม่สะเรียงแต่ผู้ป่วยครับอาการไม่ดีขึ้นครับจึงได้ร้องขออากาศยานเพื่อนำตัวส่งไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ครับโดยศูนย์ปฏิบัติการกองทัพบกร่วมกับศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินของกระทรวงสาธารณสุขนะครับได้สั่งการให้กองกำลังผาเมืองจังหวัดเชียงใหม่นำอากาศยานเข้าช่วยเหลือลำเลียงผู้ป่วยอย่างทันท่วงทีซึ่งการปฏิบัติงานก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยครับ
ค่ะ
นะฮะก็มีความสำคัญมากนะฮะสำหรับพื้นที่ห่างไกลอย่างแม่ฮ่องสอนเชียงรายเนี่ยฮะเป็นพื้นที่ป่าภูเขา
อืม ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
ถ้าจะใช้รถยนต์หรือว่ารถในการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยเนี่ยอย่างน้อยนะ 3-4 ชั่วโมง
ต้องใช้เวลานานนะคะนี่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจสำคัญของกองกำลังผาเมืองด้วยนะคะ
ใช่ ครับ
ในการลำเลียงผู้ป่วยมาส่งรักษาตัวในโรงพยาบาลที่มีความทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ